พระคาถาธารณบริศหนึ่งในสาพระคาถาเพื่อชัยชนะที่สวดในสวรณภูมิจากลุ่มน้ำอิรวดีเจ้าพระยาและแม่น้ำโขงพระคาถาธารณปริศที่สรรเสริญคุณของพระพุทธองค์ด้านต่างๆป้องกันภัยได้นานาสารพัดในพม่าสวดกันมาเป็นพันปีแล้วโดยพระพุทธอนุชาได้ทรงไวสืบมาตอนหนึ่งในพระคาถาระบุว่า มีอนุภาพเหมือนพระอาทิตย์เจ็ดดวงขึ้นพร้อมกันในเวลาโลกาวินาศคำสวดพระคาถาธา,ารณปริตว่าดังนี้บุตธานังชีวิตัสสะนสักกาเกนจิอันตรายโยกาตุงตธาเมโหตุะตีตังเซบุตธัสสะพังกวะโตอัปติหตะยาัง อนากตังเซบุตธัสสะพังกวาโตอปะติหตายานังปัจจุปนังเซบุตตัสสะพังกวาโตอปะติหตายานังอิเมหิเตหิธัมเมหิสมณงกาตัสสะบุทธทัสสะพังกวาโตสับบังกายกัมมังยานะปุบบางกัมมังยานานานุปริวัตตังสับบังวจีกัมมังยานะปุบบางกัมมังยานานานุปริวัตตัง สัปบังมโนกัมมังยานาปุบังกัมมังยานานาโนปริวัตังอิเมหิชะหิธรรมเมหิสมณางัตตสะบุทธทัสสัพหกวะโตนัตถิชนดัสสะหานินัตถิธรรมเดสนายะหานินัตถิวิริยัสสะหานินัตถิวิปัสสนายะหานินัตถิสมาธิทัสสะหานินัตถิวิมุตติยาหานิ อิเมหิดวาดัสหิธรรมเมหิสมณะกตตะสะบุทธทัสสะพังกวโตนัตถิดวานัตถิระวานัตถิอภุดตังนัตถิเวงายิตตังนัตถิอัปยาวตมโนนัตถิอปติสั่งฆ่ารุเปข่าอิเมหิอัทธารสหิธรรมเมหิสมณะกตตะสะบุทธทัสสะพังกวโตนโมสัตตนังสัมมาสัมบุตทานัง นัติตัทฐานกตัสสะกายะดุจริตตังนัติตัทฐานกตัสสะวจีดุจริตตังนัติตัทฐานกตัสสะมโนดุจริตตังนัติอตีตังเซบุตัสสะภะคะวะโตปฏิหตะญาณังนัติอนาคตังเซบุตัสสะภะคะวะโตปฏิหตะญาณังนัติปัจจุปนังเซบุตัสสะภะคะวะโตปฏิหตะญาณัง นัตถิส anyway ับังกายะกัมมังยานานุปุปังกัมมังยานังนานุปริวัตตังนัตถิสับังวจีกัมมังยานานุปุปังกัมมังยานังนานุปริวัตตังนัตถิสับังมโนกัมมังยานานุปุปังกัมมังยานังนานุปริวัตตังอิมังทารนังอะมิตังอะสมังสับะสัตานังตานังเลนังสังสาระพยาภิตานัง อักดังมหาเตชังอิมังอานันดาธารณะปริตังทาเรหิวาเรหิปริปุจชาหิตัสสกาเยวิสังนักเมยยอุดเกณะลักเกียะอักยีนัตเเฮยยนานาพยวิโกนัเอกาหารโกนัณวิหารโกนัติหารโกนัจตุหารโกนัอุมมตักังนัโมละหักังมนุษย์เสสิอัมนุษย์เสหินะหิงสักาม ตังฑารนังปริตตังยทธากตะเมชาโลมหาชาโลชาลิเตมหชาลิเตปุกเกมหาปุกเกสัมปเตมหาสัมปเตภูตังกมหิตะมังกะลังอิมังโคปนานันดาธารณะปริตตังสัตตังสเตหิสมมาสมุทตะโกติหิ ภาสิตังวเตอะวเตะกันทเวอะกันทเวโนเมอะโนเมเสเวอะเสเวกาเยอะกาเยทารเนอะทาระเนอินลิมินลิตินลิมินลิโยลุเเมหาโยลุเเหะผูตังกรรมหิตัมลังกะลังอิมังโคปนานัตถารณะปริตังนวะนอุติยาสัมมาสัมบุตตะโกติหี หาสิตังดิธิลาดันดิลามันติลาโลงิลางกระลาดุพิลาเอเตนะสัจจวัชเชนโสติเมโหตุสัปปดามคัมเปพระคาถาธรณปริตหนึ่งอันพระชนชีพของพระพุทธเจ้าทั้งหลายบุคคลใดไม่อาจกระทำอันตรายได้ฉันใดขออันตรายทั้งปวงจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเชา่นเดียวกัน ทรงมีพระยานทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันที่ไม่มีเครื่องกระทบไม่มีการปิดกั้นไม่มีถดถอยทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยพระยานทั้งสามดังกล่าวแล้วนี้ 2. กายกรรมทั้งปวงของพระองค์ทรงมีพระยานเป็นเครื่องนำเป็นไปตามลำดับพระยานพระจีกรรมทั้งปวงของพระองค์ทรงมีพระยานเป็นเครื่องนำเป็นไปตามลำดับพระยานมโนกรรมทั้งปวงของพระองค์ ทรงมีพระยานเป็นเครื่องนำเป็นไปนตามลำดับพระยานทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยพระยานทั้งหกดังกล่าวแล้วนี้ 3. ความเสื่อมถอยลงของพระพุทธประสงค์ย่อมไม่มีความเสื่อมถอยลงของการแสดงธรรมย่อมไม่มีความเสื่อมถอยลงแห่งความเพียรย่อมไม่มีความเสื่อมถอยลงของมิปัสนาญานย่อมไม่มีความเสื่อมถอยลงของสมาธิย่อมไม่มี ความเสื่อมถอยลงของความสุขในอรหัตผลย่อมไม่มีพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้ง12ประการดังกล่าวแล้วนี้ 4. พระพุทธองค์ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมดังต,งต่อไปนี้การหัวเราะส่วนเสฮเหฮาจะไม่มีการพูดพลังเถอโดยขาดสติจะไม่มีพระธรรมที่ได้สัมผัสด้วยพระญาณจะไม่มีการหุนหันพันเล่นขาด วิจารณญาณย่อมไม่มีการปล่อยใจเมื่อลอยขาดสติย่อมไม่มีการเพ่งเฉยโดยปราศจากการพิจารณาย่อมไม่มีพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้ง1 8ประการดังกล่าวแล้วนี้ข้าพระเจ้าขอโน้มบ่ายพระอรหันตสัมมาส,สัมพุทธเจ้าจิตพระองค์ 5. การประพฤติไม่ดีอันได้แก่กายทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์ วจีทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์มโนทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์ซึ่งเป็นผู้เสด็จมาดีแล้วเหมือนดังพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ 6. พระยานที่เป็นไปในส่วนอดีตซึ่งมีการปกปิดกีดกันถดถอยไม่มีเก่พระพุทธเจ้าพระยานที่เป็นไปในส่วนอนาคตที่มีการปกปิดกีดกัน้นถดถอยไม่มีเก,ก,ก่พระพุทธเจ้า พระยานที่เป็นไปในส่วนปัจจุบันซึ่งมีการปกปิดกีดกั้นถดถอยไม่มีเก่พระพุทธเจ้า 7. กายกรรมที่ saben. ไม่มีพระยานเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระยานย่อมไม่มีเก่พระพุทธองค์วจีกรรมที่ไม่มีพระยานเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระยานย่อมไม่มีเก่พระพุทธองค์มโนกรรมที่ไม่มีพระยานเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระยานย่อมไม่มีเก่พระพุทธองค์ 8. พระธารนปริตที่ได้สาธยายเป็นประจำนี้ไม่มีอะไรเสมอเหมือนเป็นที่พึ่งพิงอาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้กลัวภัยในวัฏสงสารดูก่อนอน,นุนเธอจงท่องสาธยายพระธารนปริตนี้จงสอนและให้สอบถามพระคาถาอันประเสริฐยิ่งมีเดชมากนี้เถิด 9. ผู้สวดมนต์นี้เป็นประจำไม่ตายด้วยพิษงูพิษนาคไม่ตายในน้ำในไฟเป็นผู้พ้นภัยนานาใครคิดทำร้ายวันเดียวไม่สำเร็จสองวันสามวันสี่วันก็ไม่สำเร็จไม่เป็นโรคบ้าคลุ้งซ่านไม่หลงสติมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถทำร้ายหรือเบียดเบียนได้ 10. อันว่าพระธารณปริตนน้ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร มีอานุภาพเหมือนพระอาทิตย์เจ็ดดวงขึ้นพร้อมกันในเวลาโลกาวินาศมีฤทธเดชเหมือนตาข่ายเหล็กกลางกั้นภัยจากเทวดานาคาครุดยักษ์รากสุดเป็นต้นสามารถป้องกันอันตร,รายที่เกิดจากน้ำไฟพระราชาโจรสัตรูทั้งหลายมีอานุภาพห้พผลจากกับทั้งสามคือโรคันตร,กร,ริกสันตร,กร,ริก และทุพิขันตระกับมีอนุภาพให้พ้นจากโรคต่างๆในขณะปฏิสนธิคือเป็นใบบอดหนวกเป็นบ้าฝูงซ่านและไม่ตกต้นไม้ไม่ตกเขาตกเหวตายสามารถได้สมบัติที่ยังไม่ได้สมบัติที่ได้แล้วก็เจริญเพิ่มพูนขึ้นสามารถกําจัดความมืดให้เข้าถึงความสว่างได้ 11. บดดูก่อนอนุนพระธารนปริบนี้ อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย77โกตตดตรัสไว้ว่าพึงทำประโยชน์ที่ดีไม่พึงทำประโยชน์ที่ไม่ดีพึงนำมาซึ่งกลิ่นรถแห่งธรรมะที่ดีไม่นำมาซึ่งธรรมะที่ไม่ดีพึงน้อมนำมาซึ่งจิตใจดีไม่น้อมนำมาซึ่งจิตใจร้ายพึงสมาคมกับคนดีไม่พึงสมาคมกับคนไม่ดีพึงทำกายให้เป็นกายดีไม่ทำให้เป็นกายร้าย พึงนำมาแต่การกระทําที่เป็นฝ่ายดีไม่นำมาซึ่งการกระทําไม่ดีพึงหลับฝันเห็นแต่สิ่งดีไม่พึงหลับฝันร้ายพึงเห็นอดีตนิมิตที่ดีไม่พึงเห็นอดีตนิมิตที่ไม่ดีต้นไม้ที่ตายแล้วสามารถฟื้นคืนมาได้ต้นไม้ที่ยังเป็นอยู่ก็ทําให้เจริญงอกงามสามารถกําจัดความมืดให้เข้าถึงความสว่างได้ 12. ดกูกอนอนุน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า99โกธได้ตรัสแสดงไว้ว่าพระธารณปริตนี้ช่วยให้รู้ความคิดร้ายของผู้อื่นแคล้วคลาดจากอาวุธเครื่องประหารทุกชนิดสามารถทําให้เวทมนต์คาถาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นกําจัดปัดเตาอันตรายจากโรคต่างๆได้รอดปลอดภัยจากโรคร้ายแรงหลุดพ้นจากเครื่องจองจําพันธนาการได้ด้วยอํานาจแห่งสัจบาจานี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทินพระคาถาป้องกันมหาภัยหัวใจพระธารนปริศ